Real Madrid. Con el cinco, Mesut Özil. Con el seis,
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ
siete, Cristiano Ronaldo.
นี่คือ Paris Saint Germain ครับ เกมเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเลยนะครับให้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว
พ็อกบา
เอาละครับตอนนี้พวกเขา
โรนัลโด
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
ชาวกานเซโล พ็อกบา
และเขาก็ยิงเลยครับบอลพุ่งไปแล้วก็มาไม่เข้ากรอบครับ นะครับ Paris Saint Germain เดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ ที่จะประสบความสำเร็จก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้ว อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
ดิมาเรีย
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วบอลทะลักออกไปครับ
คริสเตียโนโรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโด
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
เลวินคูซาวา เวรัตติ
นี่ครับยังไม่ขยับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับและยังดูลำบากว่าจะจบอย่างไรครับหลังจากหมด ต่อสาเกมในครึ่งหลังแล้วนะครับ Paris Saint germain และจวนนี้เคลียงเอ็มบัปเป้ครับพาบอลสลัดหนีตัวประกบไปแล้วครับ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ อ่าลูกแล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ดิมาเรีย มาโกส
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับเอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งแต่มา
พ็อกบา
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้ บอลมันพุ่ง
El juego se detiene para que se produzca un cambio.
เหินข้ามคานไปอีก ครับ วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันที
พ็อกบา เดบราย พ็อกบา
และส่วนนี้มากินยอสคอส ครับ Paris Saint germain เดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
Se añadirán
แล้วก็กำลังจะ เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทดสองนาทีครับ
dos minutos de descuento.
อเลสซานโดร ฟลอเรนซี